สบายดียามเช้า ยามสวย กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อ้าต้นม่วงแตกยอดท่านผู้ชม พูนะ ขาวๆ ออกมาบัดนี้พอได้แท็กปลูกต้นไม้พี่น้อง เอ้ยปลูกต้นดอกไม้ให้ ต้นประดับ จากต้นอีสางพี่น้อง โมโหซื้อมัน แบบในหนาเฮือนเฮาอ่ะ นี่ แล้วก็ด้าน เพิ่นจัดการต้นมังยมก็เอาหัวออกแล้วก็ หดน้ำใส่ฝุ่น บ่ได้มารีวิว โคกหนองนาหลายมื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็มีโอกาส เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาว่าบ่ได้ไปช่วยงานบ่าวดาวบ่ไป ว่านะว่าเนี่ยไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้ออกมื้อนี้สิออกพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเนาะเป็นมื้อกินพี่น้องจ้า ซีเพิ่นก็เป็นห่วงลูกหลาน <laughs> ในทีมงานบ่ว่ากันเนาะเพิ่นก็ถาม ไปอยู่สั่นแหละพี่น้องเอ้ย หว่านหมากกระถินมันคือยังบ่ออกวะนี่วะ หมากกระถินน้อย โอ้ยบ่ได้กินดอกบักเล่นนี่ บ่ได้มารีวิวตั้งหลายมื้อยังเตี้ยตกปอกคือเก่าอยู่คือว่าคนปลูกก็บ่ได้เตี้ยนะ ข่อยก็สูงอยู่ บ่เฮ้ย มันคือนานสูงแท้ต้นบักเล่นนะ ต้นบักพร้าวพี่น้อง ด้านลุ่ม เลียนเลียนไปนะเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะหลายต้นอยู่ สิเป็นต้นลำไยคุมนี่พี่น้อง หมักซีดา หมักพร้าวหมักกูดบักพร้าวหมักนาวหมักพร้าว จากต้นอิหยังอีกเบิ่งสิไปเบิ่งพี่น้อง อุ้ย มาแล้วเห็นในตาเลยพี่น้องหลังจากบ่ได้มารีวิวบ่แม่นเป็นทิศผู้บ่เนี่ยเหรอ พี่น้องจ๋า อืมโอ้ยคือบ้องลายเฮ้ยเนี่ยเฮ้ย มาบีบมันตายแน่เอา ขาสัตว์ระบาปเลยกู ว่าสิให้เพิ่นเป็นใบเป็นหมากอืมเป็นใบจังอยากมารีวิว ออกมายังบ่หลายใบพี่น้องอันนี้ก็ไผ่อันนี้ก็สิเป็น คุ้มอันหยังผักของเฮาอัน ปุ๋ยหมักชีวภาพอันนี้พี่น้อง หัวขาก็ยังบ่แตก หั่นนะพี่น้อง นั่น แตกหลายใบอีหลี จักต้นยัง ป้าพี่ๆตั้งแต่พี่โสดเทิงพี่น้องเอ้ย อืม ด้านนั้นก็จะเป็นต้นสีดา พี่น้อง งามแล้วงามแล้วเบิ่งไอ้ยังบักเทิก พอดีแท็กกำลังสิเกลืองัวเพิ่น แล้วก็เพิ่นสิลงเฮ็ดครัวมื้อนี้เนาะ เฮาก็จะออกบ้านบ่าวดาว เออ เอฟ ซี เพิ่นถามหาเนาะว่า เฮาก็ลืมละอาเฮาเว้าหยังอยู่ในคลิปมัน ว่าอยู่สุกหยังสุกไส้สุกไส้หยังนี่แหละเพิ่นชื่อวันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้หญิง เป็นน้องสาวของเพิ่น น้องสาวของอา เมื่อวานนี่เนาะ แล้วก็เรื่องของเจต่วนเนาะ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงว่าให้ลบคลิปเดี๋ยวนี้ว่าซั่น เป็นห่วงเอื้อยนะเบี้ยบักโม่พี่น้องแตกนะ ไปผิดกฎหมายว่าซั่น เบี้ยลำไยนี่พี่น้อง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย อ้อยมันคือตาย อ้อยดำ เบี้ยบักโม่อันนี้ก็ไผ่หวานพี่น้อง อ้า ต้นนี้งามอันนี้พี่น้อง อ้อยดำ ต้นนั้นก็งาม อืม ด้านลุ่มก็จะเป็นหัวเสียงไข่ เขียวเลยได้พี่น้อง อืม เบี้ยโม่อันนี้ อันนี้ก็อ้อยดำคือเก่าพี่น้องเป็นปลูกสองสามจุด นี่ก็น่าจะเป็นกอไผ่หวานหรือกอไผ่แดงหนอง กล้วยนี่ตายกูจูดเลยเนาะ บ่ได้มารีวิวตั้งหลายมื้อพี่น้องเอ้ย เบี้ยบักโม่ก็จนพ้นแต่หัวขายังบ่เห็นผลพี่น้องเอ้ย หึ อุ้ยออกหลายใบต้นนี้นี่ หึ ว้ายออกหลายใบอีหลี โอ้ นี่นะพี่น้องบ่ได้มารีวิวหลายมื้อก็แตกหลายใบอยู่ได้ เด้หัวเชียงไข่กะงามเลย นี่ก็ต้นมะพร้าวเนาะพี่น้อง ต้นนี้ตายกูจูดพี่น้องบ่แตกมันแต่สิโทนถิ่ม จากต้นเพียงอันนี้ บ่เห็นใบเลยตายเลยคันปานนี้เลยฮามารีวิวยังบ่ออกเลยตายเลยนะพี่น้องเนาะ ต้นพุทรา อ้ายเป็นหมากบักใหญ่นะ ดูสภาพหน้า <laughs> สบายดียามเช้ายามสวยพี่น้องเอ้ย ต้นนี้จักต้นยังพี่น้อง หน้าบ่ได้ล้างนะพี่น้อง จากอัน ขี้มูกน้ำลาย ออกมานำพอดีแท็กเพิ่นออกมาเกลืองัวเพิ่น กี่ว่าสิย่างออกมา พอดีปั๊บเพิ่นมาแต่อันนั้นเพิ่นสิเอาเต็นท์ออกไปให้บ่าวดาวพี่น้องเพิ่นไปหาทีมงานเพิ่นเนาะ เพิ่นสิเอาเต็นท์ออกไปส่งบ่าวดาวเพิ่นสิเอาซาวสุดพี่น้องเอ้ยบ่าวดาวนะ สิเอาซาวสุด พอดีแท็กก็เลยจัดหนักจัดเต็มไปเนาะเพราะว่าพอดีแท็กมันเป็นผู้คุมเต้นนั่นแหละพี่น้องอันนี้ต้นยังเนาะ บ่ฮู้พี่น้อง <laughs> ใบมันทันใหญ่ ต้นนี้สิเป็นต้นละมุดพี่น้อง นี่ ดีใจแล้วขอบคุณเอ้ยคนช่วยหลายๆเนาะที่ฝากต้นไม้มาให้ ปลูกสิได้ เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาแหละ กันเฮา เฒ่าตายแก่ชราก็ได้ต้นนี้สิเป็นต้นหยังเนาะ หึ หมากอันหยังก็หมากเงาะแล้วก็หมากทุเรียนแล้วก็หมาก จักหมากหยังพี่น้องเอ้ย คำป้อมหยัก อุ้ยต้นนี้ก็แตกพี่น้องเอ้ยดีใจเด้นะ หึ มันย่ำมาแย่มสุดปลายเลย เอ้ย ต้นนี้ตายกูดจูดพี่น้อง <laughs> พัดแต่ฮารีวิวมานี่สาวสองลายแล้วเนาะพี่น้องเซตโจร ต้นนี้กะ อันนี้แต่เหงาสอดปลายพี่น้อง มันก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ตอนนั้นก็สิเป็นต้นบักม่วงมะพร้าวหอมอีกสองต้นพี่น้อง ต้นบักม่วงสุดเลยสุดจนหอดพูนพุ่นแหละพี่น้องพู เนื้อเถียง ใส่อีกเนาะ เป็นต้นแป้งนัว ต้นนี้ก็ต้นหยังเนาะนี่ น่าสิอันเดียวกับต้นนะพี่น้องนะ เพราะว่าใบมันขาวๆคือกัน ติดเบิดพี่น้องตายสองเนาะพัฒนารีวิวมา งามพี่น้องงาม ได้น้ำใส่น้องแห่งสีงามพี่น้องเอ้ยต้นไม้มันก็สิชุ่มชื้นแม่นบ่พี่น้องมันมีน้ำในหนอง ก็เฮาก็สิคอยปลูกไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ ใครอะ ใครมา หึ มีใครมา มีแขกรับเชิญหรือไม่ได้รับเชิญอุ้ยต้นนี้ก็ตายพี่น้องต้นที่สาม จักต้นหยังเด้อ ตายเนาะสามต้นพี่น้องเรียบร้อย แล้วก็เว้าเรื่องเจ๊ต่วนจักหน่อยเนาะพี่น้อง แจ้งข่าวจักหน่อยเฮ้อ กุ้งเต้น เจ๊ต่วนบ่ได้ อ่า อยู่ในอยุธยาพี่น้องค่ะพังผิดเพราะว่านางแจ้งข่าวเลยนางบ่มีโทรศัพท์ติดโตเด้อพี่น้องเด้อ ที่โทรกับน้องเอิญน่ะ โทรโทรศัพท์ญาติเฮ็ดงานนำกันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถือเงินออกมาซ้ำ
เป็นหยังนะ
แต่เก่านะพายธงบ่ได้ขาดอันนี้ถือแต่โทรศัพท์เปล่าๆออกมา
เธอก็บ่เธอเธอก็บ่หายเป็นหยัง
เนี่ยมาป้าน้ำแม่ม่นก็ได้เนาะ กุ้งมาใส่น้องนะ
กุ้งให้น้อง
โอ้ยบ่ทันกินข้าวเช้าทำได้นี่ ก้อยมาแล้วบ่ <laughs> อ่างามอีหลีทงเท่าไรนี่นะ อืม อืมกุ้งเต้น
ระบาดนี่หลักนี้กัน
เออเอาเบิดนี่แหละ เอาเบิดสองถุงเดี๋ยวสิมาป้าเงินนะแม่มนเด้อ
เออบ่ทันคอยมาขึ้นมา
เออ <laughs> ได้อาหารเช้ามากินพี่น้องงามงาม สอนเอาบ่หรือใส่อันนั้นเอา เออใส่ตุ่ม
เป็นได้บ่เผาเนาะ
งามอีหลีพี่น้อง
หยอดแย่ๆอยู่นั่นน่ะนะ
กุ้งฝอย กุ้งเต้น ได้อาหารเช้าแล้วพี่น้อง
เช้านี่งัวนักข้อกูรู้เลยนะ
งัวงัวน้ำคอกเบิด
<laughs> งัวในคอกเบิด
งัวเขาป้าเด้อซื้อเอา
งัวงัวพอแทน
งัวเขาป้าน่ะตัวมันแล่นไปแล่นมา
ต้นบังหูดข่อยใต้กุจุดเนาะต้นนี่เนาะ
ตัวมันจะขายนะซื้อเอา
จะซื้อเท่าไหร่
ซื้อข้าวพัน
ใต้กุจูดพี่น้องเอ้ยยังอยู่
ข้าวพันตัวละสิบพัน
ตัวแดงกับตัวขาวนี่
เด้อสองตัวเลย
ตัวขาก็ตัวมุม
ตัวแดงมันงัวคอย
ต้นบักนาวน้อยพี่น้อง
ขาวตัวนี้
ต้นกอไผ่
งัวขาว
มันตุ๋ยบ่
โมมันเป็นงัวหางใหญ่
อืม คือบ่แตกจักเถื่อบ่จริงพิงจริงพิง อ้าวไก่ผู้ใดไปตีกันอยู่หนทางผู้ นี่ตัวนี้แตกนี่ ก็งามเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใบหลาย เกิน งามพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เจ๊ตวนนะอยู่ อยู่อยู่พัทยาพี่น้องบ่แม่นอยุธยา แจ้งข่าวจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แถวชลบุรีอยู่ซั่น เฮาพังผิดกราบขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าพัทยากับอยุธยามันมันคล้ายกันเด้เพราะว่านางบ่ได้ถือโทรศัพท์พี่น้องนางบ่ได้ถือโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์ติดตัวเลยพี่น้อง แต่ว่าคนที่ไปนำกันน่ะญาติๆนะมีโทรศัพท์ก็เลย นางเอิญนางเอิญนั่นได้โทรหาแม่กะโทรหาโทรโทรศัพท์หมู่หั่นแหละญาติๆไปนำกันเนาะ ก็ตากระบาบอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็โทรหากันอยู่ กับประชุมสายสี่ชายเนาะมีเฮามีน้องอันนี้ มีเจตวนมีน้องเอิญ โอ้ยเว้านี่ กระจุกกระจุยแล้วเนาะแขว ว่องแกกแสกแกกแสก <laughs> <coughs> เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเฮาก็สิเตรียม เมื่อหากินข้าวกินน้ำไปหน้าบ่าวดาวพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี แห่งถามหายันเฮาบ่ไปซอยร้าน <laughs> โอ้ยบ่ไปก็ได้สิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไปมันก็บ่แม่นพี่น้องก็เท่านั้นแหละมันก็มีปัญหากันเท่านั้นแหละ แต่เฮายังบ่ทันไปเนาะพี่น้องเนาะวานนี้ก็เฮาก็ไปธุระ หลังจากที่อันนั้นเฮาก็ไปธุระเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ไปถ่ายรีวิวอา อยู่บ้านน้องสโนพี่น้อง อ่ะจังได้ก็คอมเมนต์ติชมมาพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ สองเจสายแดกพี่น้องจ้า เจแมนอ้วนพี่น้องเอ้ยคือว่า คือว่าแล้วกินแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมีแต่เลาะ <laughs> สบายดีจ้ะพี่น้องเด้อ